ไม่ย้ายค่ะไม่ย้ายไม่ย้าย
กับการที่จะต้องมายุติบทบาทในวันนี้ กฤษไม่ลาออก เพราะกฤษเองต้องการทำงานในหน้าที่สสต่อตามที่ประชาชนคาดหวังไว้กับกฤษ
มีอะไรนะค่าตัว ห้าสิบห้าล้าน
ห้าสิบห้ากิโลครับผม
ห้าสิบห้ากิโลครับเช้าวันนี้สสกฤษชีวธรรมานนท์เขตหกจังหวัดชลบุรีพรรคประชาชนแถลงอย่างเป็นทางการนะครับจะยุติการร่วมกิจกรรมกับพรรคประชาชนแล้วก็พูดชัดเจนเลยว่าจะย้ายไปพรรคกล้าธรรมถ้าหากว่าพรรคประชาชนได้ขับสสกฤษออกไปนะครับคำถามก็คือมันจะหยุดแค่สสกฤษหรือไม่ว่ากันว่าสีส้มที่เมืองชลที่กวาดมาได้เจ็ดเขตจากสิบเขตจะแพแตกหรืออาจจะลุกลามไปจังหวัดทางภาคตะวันออกที่เป็นเขตสีส้มทั้งหมดหรือไม่จะย้ายไปอยู่พรรคอื่นจริงหรือเปล่านะครับวันนี้วิเคราะห์กันว่าสถานการณ์ในพื้นที่แล้วมันสะท้อนการเมืองภาพใหญ่อย่างไรคุยกันสองท่านครับรองศาสตราจารย์ดรโอฬารถิ่นบางเตียวรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและคุณยอดชายพึ่งพรครับสสชลบุรีเขตเก้าจากพรรคประชาชนครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สสยอดชายมันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ทั้งทั้งเรื่องราวที่ประสบมาส่วนตัวกับเรื่องราวของสสกฤษเนี่ยมันมันเรื่องเดียวกันไหมที่มีคนมาชักมาชวน
ก็ต้องขออนุญาต พูดตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นเหตุบังเอิญจริงๆนะครับที่ว่ามันมันมันลงล็อกกันพอดีนะครับจังหวะข่าวนะครับส่วนตัวก็ไม่ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของ ท่านสสกฤษเลยนะครับว่า จะมีการย้ายพรรคนะครับแต่โดยของส่วนส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยครับอยู่ในช่วงเลือกตั้งหาเสียงเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับก็เลย ได้ใช้โอกาสนี้นะในการปราศัยเฉยๆครับแล้วก็จังหวะมันมาลงล็อกกันพอดี
อืมเอาทวนข้อมูลอีกทีที่มีคนเข้ามาชวนเขาเสนออะไรบ้าง
ก็ได้มีการชักชวนนะครับว่าให้ไปทำงานร่วมกันไปทำงานการเมืองร่วมกันนะครับในพรรคการเมืองหนึ่งนะครับด้วยข้อเสนอก็ตามในคลิปนะครับที่ที่มีข้อเสนอนั้นนะครับส่วนตัวก็ได้ปฏิเสธไปณเวลานั้นเลยหลังจากนั้นก็ทำสารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องปกตินะครับ
มีอะไรนะค่าตัว ห้าสิบห้าล้าน
ห้าสิบห้ากิโลครับผม
ห้าสิบห้ากิโล ค่าตอบแทนรายเดือน เดือนละ
ก็
สองแสนห้าหมื่น
อ่าครับ
รถตู้หรูหนึ่งคัน
แนวแนวนั้นครับ
อันนี้ผมทวนจากที่สสยอดชายพูดบนเวทีปราศัยเนี่ยนะ
ครับ
เออเป็นพรรค พรรคไหนบอกได้ไหม
ขออนุญาต ไม่เอ่ยดีกว่าครับเพราะว่า มันเป็นมารยาททางการเมืองนะครับที่เราก็ได้ให้คำมั่นกันไว้แล้วนะครับว่าว่าขอขอเป็น มารยาทดีกว่านะครับ
พรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
เป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลครับ
กล้าธรรมไหม
เอาว่าเป็นพรรครัฐบาลดีกว่าครับ
โอเคคือที่ถามกล้าธรรมเนื่องจากว่าสสกฤษแถลงเช้าวันนี้เนี่ย ยอมรับแล้วนะครับว่าเขาสนใจที่จะไปย้ายซบพรรคกล้าธรรมก็อยู่ที่ว่าพรรคจะ ขับเขาออกหรือเปล่านะสสยอดชายกับสสกฤษเนี่ยปกติทำงานมีความสัมพันธ์ร่วมกันเป็นยังไงบ้างพอจะทราบสัญญาณอะไรบ้างไหม
คือก็ต้องเรียนตรงนี้เลยนะครับว่าผมกับท่านสสกฤษนะครับก็มี ความมักคุ้นกันนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ ให้ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะครับก็มีหลายๆมิตินะครับที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งผมรับผิดชอบในเขตเมืองพัทยานะครับก็อยู่กับพี่น้อง แอล จี บี ที คิว เยอะนะครับและส่วนพี่กฤษเองนะครับท่านสสกฤษก็เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับก็เลยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับแล้วก็ตอนที่เราอบรมนะครับในการเป็นผู้สมัครตั้งแต่ปีหกหกนะครับเราก็อบรมในรุ่นเดียวกันครับก็เลย มีความคุ้นเคยกันนะครับ
ก็ทำงานร่วมกันดี
ไม่มีรอยต่อเลยครับ
แล้วตอนที่มีคนมาชักชวนสสยอดชายได้ถามสสกฤษเขาไหมว่าคุณได้รับข้อเสนอเดียวกันหรือเปล่า
คือผมมองว่าเป็นเรื่องที่ของผมเองนะครับเลยไม่ได้เอาไปพูดคุยกับใครนะครับในในตอนแรกนะครับ
แล้วก็มาเป็นจังหวะที่สสกฤษก็มีประเด็นนี้ขึ้นมา
ใช่พอดี
อืมมันมันก็มันก็น่ามันก็น่าแปลกนะเออมีสองสามประเด็นที่เช้านี้สสกฤษเขาแถลงที่สภานะครับหนึ่งเขา เอ่อเอาเอาเรื่องการถูกเหยียดเพศก่อนเลยการที่เขาเป็นสสข้ามเพศเนี่ยเคยได้ยินเรื่องราวนี้ในในในพรรคไหม
ต้องตอบว่าพรรคประชาชนของเรานะครับต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดนะครับ ในเรื่องของการต่อสู้เหยียดเพศกันหรือว่าการเหยียดเพศกันภายในพรรคผมคิดว่าไม่มีครับไม่น่ามีแน่นอนครับเนื่องจากว่าพรรคเป็นพรรคที่แสดงออกมาโดยตลอดว่าให้ความสำคัญกับการเท่าเทียมเป็นหลักนะครับ
ประเด็นความน้อยอกน้อยใจของสสกฤษที่ขออะไรไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแล้วไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับการสนับสนุน
ส่วนตัวนะครับอย่างเช่นผมเองนะครับผมผมยกตัวอย่างผมดีกว่านะครับว่าถ้าเป็นผมเองนะครับติดขัดประการใดแล้วก็ผมใช้วิธีพูดคุยกับกับพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็สิ่งไหนที่พรรคพอที่จะ support ได้ช่วยได้พรรคก็พยายามทำให้ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการเลือกตั้งเองนะครับที่ที่เราก็พยายามที่จะขอ ขอแกนนำมาช่วยลงในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยฮะพรรคก็จะถ้าได้พรรคก็จะจัดการให้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ติดอะไรจริงๆแล้วก็ก็อาจจะไม่ได้จริงๆก็
สสยอดชายก็ไม่ได้มีปัญหา
ส่วนตัวผมไม่มีครับ
ตรงนี้
ครับ
และและทราบเรื่องราวของสสกฤษไหมว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงป่ะ
คือ ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคืออย่างผมผมก็อาจจะมองว่าตัวผมง่ายๆยังไงก็ได้นะครับแต่สำหรับเพื่อนสมาชิกบางคนเขาก็อาจจะมีความต้องการและก็ ความพึงพอใจที่ไม่เท่ากันดังนั้น มันก็เลยอาจจะ มีข้อแตกต่างกันบ้างนะครับ
มันวัดยากว่าไอ้แบบนี้คนนี้น้อยใจคนนี้คิดว่ามันก็เข้าใจได้ในสถานการณ์นี้นะเอ่อทั้งหมดมีเจ็ดคนสสชลบุรีพรรคประชาชนนะครับ
มันวัดยากมันวัด อ่า ครับ
ไปหนึ่งแล้ว อีกหก ตกลงยังอยู่ด้วยกันไหมณขณะนี้
ผมมั่นใจนะครับด้วยความเป็นเสถียรภาพของชลบุรีณเวลานี้นะครับและด้วยทีมจังหวัดนะครับผู้ประสานงานจังหวัดเองนะครับก็มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ เขาเรียกว่าจุดยืนร่วมกันนะครับแล้วก็มีการวางกรอบในการทำงานของจังหวัดชลบุรีร่วมกันที่เป็นภาพเดียวกันนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้นะครับตัวเลขไม่เปลี่ยนครับ
พอมีเรื่องราวของสสกฤษนี่เช็คยอดกันแล้วนะณขณะนี้
ก็มีการพูดคุยกันในระดับจังหวัดนะครับรวมถึงทีมงานหลังบ้านจังหวัดก็มีการพูดคุยถึงรายละเอียดต่างๆสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ก็ยืนยันว่าตัวเลขไม่เปลี่ยนครับ
ไม่ใช่ว่าเราคุยกันวันนี้สัปดาห์หน้าสสยอดชายเปิดตัวกับพรรคใหม่ <laughs> คนอื่นเปิดตัวไม่ไม่มีนะไม่มีอย่างนั้นเอาส่วนตัวก็ได้อะ
ก็ต้องยืนยันอย่างนี้นะครับว่าผมมีสตอรี่ร่วมกับพรรคมานานมากนะครับมากจนจนเป็นชุดแรกๆเลยนะครับแล้วก็เดินตั้งแต่วันยังเป็นเด็กถือป้ายนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับก็แล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณธนาธรเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องให้คำมั่นสัญญาณรายการนี้เลยรายการแรกนะครับว่าผมไม่มีทางนะครับที่จะย้ายพรรค เป็นที่แน่แท้ครับ
อ่ะอาจารย์ในฐานะคนนอกมองเข้าไปทั้งการเมืองในพื้นที่ชลบุรีแล้วก็การเมืองภาพใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นที่จะอธิบายกับกรณีของสสกฤษอาจารย์
คืออย่างนี้ก่อนในภาพในการเมืองพื้นที่นะครับต้องยอมรับว่าตั้งแต่การเกิดพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลมาถึงพรรคประชาชนเนี่ย รวมถึงการแตกตัวออกมาของกลุ่มพลังใหม่เนี่ยมันทำให้โครงสร้างของการเมืองชลบุรีเนี่ยจากแต่เดิมมันเป็นขั้วเดียวก็คือกลุ่มบ้านใหญ่บางแสนไอ้โครงสร้างณวันนี้มันกลายเป็นสามกลุ่มค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือมีพรรคประชาชนกลุ่มบ้านใหญ่บางแสนแล้วก็พลังใหม่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็มีฐานทางการเมืองของของกลุ่มตัวเองพอเป็นเช่นนั้นปั๊บนะมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยมันมีโอกาสเดินต่อกันไปอย่างเช่นที่ผ่านมาพรรคประชาชนนะครับได้สสเจ็ดคนเขาก็มีโอกาสที่เดินต่อไปในเวทีอบจ เขาจะมีโอกาสเดินต่อไปในในเวทีเทศบาลและแนวโน้มก็คือประกาศรับอบตแล้วด้วยแสดงว่านะครับพลวัตทางการเมืองมันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปั๊บ พอมีฐานแบบนี้มันก็เลยทำให้นะครับกลุ่มต่างๆนะครับที่อีกเป็น อีกสองกลุ่มเนี่ยหรือข้างนอกเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปนะครับพรรคประชาชนจะตั้งหลักได้ในพื้นที่ทำอย่างไรล่ะก็ต้องเจาะยางด้วยวิธีการทำให้เกิดความอ่อนแอนะครับความอ่อนแอแบบนี้มันก็เลยส่งผลให้นะครับกลุ่มการเมืองอีกสองข้างเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเพราะว่าส่วนนี้เองก็จะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่านะครับสองครั้งแล้วสามครั้งสองครั้งสามคนแล้วที่เกิดขึ้นกับกรณีพรรคประชาชน
ทวนทวนข้อมูลพรรคอนาคตใหม่ตอนเลือกตั้งปีหกหกมีสส สามคนถูกไหมอาจารย์
สามคนครับ
สามคนนะ
ครับ
เป็นงูเห่าซะสอง
ใช่ครับ
ปีหกสองครับ
ปีหกสองนะปีหกสองได้มาสามคนเป็นงูเห่าซะสองคือย้ายกลางเทอมเลยถูกไหมครับเอ่อแล้วพอมาปีหกหกได้มาเจ็ด
ครับ
ตอนนี้เป็นงูเห่าซะหนึ่งนะนะ
อ่าครับ
แล้วสสกฤษเนี่ยคือซ้ำเขตเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
กับสส เอ่อเมื่อปีหกสอง
ใช่ครับ
ก็เคยมีลักษณะนี้เหมือนกันคือที่ศรีราชาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันอธิบายปรากฏการณ์ไอ้สามขั้วการเมืองในจังหวัดชลบุรีใช่ไหมอาจารย์
ใช่คือผมผมคือมันเป็นผลมาจากคือถ้าเกิดว่ามันเป็นสองขั้วแบบเดิมหรือว่าขั้วเดียวมันก็ไม่มีพรรคประชาชนไม่มีพรรคนะครับอ่าของพลังพลังใหม่ของรัฐมนตรีสุชาติแต่พอเกิดสามขั้วแบบเนี้ย ต่างฝ่ายต่างมีพลังต่างฝ่ายต่างมีฐานมวลชนนะครับการเกิดแบบนี้มันก็เลยมีผลนะครับสร้างความได้เปรียบทันทีให้กับอีกสองฝั่งนะครับที่จะสามารถเอาเงื่อนไขเนี้ยไปพูดสื่อสารกับประชาชนเพื่ออย่างน้อยทำลายให้เห็นว่านะมวลชนที่สนับสนุนพรรคเนี่ยเขาก็รู้สึกเคว้งนะตอนนี้เขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเชื่อว่าจะไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้
เจออีกแล้ว
อ่าเจออีกแล้วถูกไหมฮะมันก็ทำให้ถ้าอย่างนั้นก็ลองกลับไปหาอีกสองฝั่งดีไหมเพราะเราไม่มั่นใจกับกลุ่มนี้เพราะว่าเกิด
ว่าจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ นี่คือ
คือเวลาดึงมาได้เนี่ยคนเดียวแต่มันเสียทั้งจังหวัดเสียทั้งพรรค
ใช่ครับมันเสียภาพก็คือผมคิดว่ามันเสียโดยเฉพาะคนที่คือต้องเข้าใจว่าพรรคประชาชนเนี่ยในการรับรู้ผมเนี่ยนะครับอย่างเช่นที่นะครับแฟนคลับที่ไปพูดที่สภาวันนี้เขาเลือกพรรค พรรคเนี่ยมันมีความหมายคือพรรคเนี่ยเขาตั้งหลักจากฐานนโยบายจากอุดมการณ์เพราะฉะนั้นนะเวลาคนที่อยู่ในพรรคเนี่ยนะครับมีนะครับแสดงอะไรที่ไปขัดแย้งกับอุดมการณ์นโยบายของพรรคเนี่ยมันทำให้พรรคเนี่ยเสียซึ่งมันไม่เหมือนกับพรรคอื่นๆที่พรรคไม่โดดเด่นเท่าคน นะหลายๆนะคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้พอไปย้ายพรรคไปก็มีโอกาสกลับมาเพราะตัวเองมีต้นทุนนะครับของตัวเองในพื้นที่ตัวย้ายไปไหนก็ได้แต่คนเหล่านี้พอพอย้ายปั๊บมันกระทบพรรค เพราะพรรคตั้งหลักขึ้นมาว่าเป็นพรรคของมวลชนเป็นพรรคที่ยืนหยัดแนวทางอุดมการณ์เพราะฉะนั้นคนกับพรรคต้องต้องไปคู่กัน
นั่นทำให้สส สองคนตอนปีหกสองที่เป็นงูเห่าที่ชลบุรีเนี่ยย้อนกลับมาลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งก็สอบตกไปถูกไหมเพราะว่าคนเลือกที่ตัวพรรคมากกว่าที่ตัวคนสสยอดชายตกลงน้ำหนักมันอยู่ที่พรรคหรืออยู่ที่คนมากกว่าอย่างที่ชลบุรีเนี่ย
อ่าครับ ได้หมดเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
น้ำหนักอยู่ที่พรรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ยอมรับเลยว่าถ้าตัวเองนายยอดชายขึ้นมาไม่ได้สังกัดพรรคประชาชนเนี่ยคงไม่มีทางที่จะ ก้าวมาถึงจุดนี้ได้
อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าก็อยู่ที่พื้นฐานนะครับว่าเป็นคนท้องถิ่นหรือไม่นะครับซึ่งองค์ประกอบมันถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เต็มที่ผมให้สักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ
ที่จะมาจากตัวคน
ใช่ครับนอกนั้น เป็นพรรคทั้งหมดเลยครับ
อืม
คือถ้าสมมุติว่าวันนั้นที่ผมลงเลือกตั้งแล้วถ้าผมไม่ได้ลงกับพรรคก้าวไกลผมก็อาจจะได้สักสักพัน คะแนนหรือ สองพัน คะแนนไม่เกินนี้ครับเนื่องจากเอาโอเคได้เป็นคะแนนสำหรับการประกอบอาชีพผมโรงเรียนผม กลุ่มมอเตอร์ไซค์ของผมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมก็อาจจะได้แค่คนรู้จักตรงนั้นแต่พอไปเสริมพลังจากความเป็นพรรคเข้ามาเนี่ย
อ่าประมาณนั้น ใช่
มันทำให้เรามาถึงจุดนี้อาจารย์แต่ว่าเมื่อสักครู่อาจารย์บอกมันมีสามขา
ครับ
มีสีส้มเข้ามา
ครับ
บ้านบ้านใหม่กลุ่มเสี่ยเฮง
ครับ
บ้านเก่าตระกูลคุณปลื้มนะอธิบายให้ชัดกันแบบนี้ณขณะนี้สีส้มมาแรงถ้าตัดกำลังตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะดึงคะแนนกลับมาที่บ้านเก่าบ้านใหม่ที่เขากำลัง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
ที่เขากำลังแข่งกันเนี่ยนะแต่มันมีตัวละครที่สามเข้ามาคือพรรคกล้าธรรมผมยังงงอยู่ว่ามันต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันยังไงครับอาจารย์
คือมันต่อได้ครับ
เออ
คือผมคิดว่ามันต่อได้นะครับกล้าธรรมอาจจะไปนะครับข้างใดข้างหนึ่งในสองข้างนี้
อ๋อ กล้าธรรมอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่นี้ก็จริงแต่ถ้าไปมีพันธมิตรกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือผมคิดว่าบุคลิกภาพนะครับของกล้าธรรมในทางการเมืองเนี่ยครับบางอย่างก็ไปโดนโดนจริตนักการเมืองในพื้นที่ นะครับพูดง่ายเคลียร์ง่ายจบง่ายนะครับสไตล์แบบนี้คืออาจจะไม่นะครับเป็นคืออาจจะไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนชนชั้นกลางพูดได้ง่ายแต่ลักษณะบุคลิกภาพมันสามารถเคลียร์คุยง่ายกับนักการเมืองในพื้นที่ในจังหวัดบางค่ายบางกลุ่มนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเต็มตัวนะครับแต่การไปแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาสามารถนะครับหาแนวร่วมได้สักสี่ห้าคนมันเป็นการสมประโยชน์ร่วมสี่ห้าคนถ้าข้างใดข้างหนึ่ง ในสองสามข้างเนี่ยนะฮะเลือกเขาคนนี้ก็จะมีโอกาส ที่จะไปต่อทางการเมืองก็เรารู้ว่าสัดส่วนในการได้มาซึ่งตำแหน่งแห่งที่ก็ต้องประมาณ สี่ห้า คนถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าพอสี่ห้าคนเสร็จปั๊บในพรรคเองก็มีอำนาจการต่อรองสูงขึ้นก็คือสมประโยชน์ทั้งในกลุ่มในจังหวัดและสมประโยชน์สำหรับพรรคถ้าเกิดพรรคมีสสมากขึ้นใช่ครับ
การเมืองภาพใหญ่ด้วยการที่เข้าไปร่วมรัฐบาลด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคุยอาจารย์ตรงนี้ในในฐานะการเมืองภาพใหญ่มันส่งผลยังไงนะกับการเพิ่มมาหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านี้ถ้าหากว่าเข้าไปเป็นกลุ่มสสยอดชายถ้าอ่านใจแทนเพื่อนสสกฤษเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มันก็มีบทเรียนมาครั้งหนึ่งแล้วว่าใครที่เป็นงูเห่าไม่สามารถจะกลับมาเป็นสสได้อีกเลยทำไมสสกฤษเขาถึงตัดสินใจแบบนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมต้องขอแย้งท่านอาจารย์นิดนึงก่อนนะฮะที่ท่านอาจารย์บอกว่า
ฮะฮะ
เนื่องจากว่าพรรคประชาชนเนี่ยครับมีสสย้ายพรรคทำให้ประชาชนอาจจะไม่มั่นใจในการที่จะกลับมาเลือกอาจจะเอ็นเอียงไปเลือกทั้งอีกสองขั้วผมก็จะต้องตอบว่าทั้งสองขั้วนี้ก็ย้ายพรรคกันบ่อยเหมือนกันนะครับดังนั้น
แต่สองคนนี้เขามีของในตัวเขาไง
ก็
ผู้สมัครอะตัวผู้สมัครอะ
ก็เมื่อกี้เราพูดถึงการย้ายพรรคเป็นโจทย์ที่จะทำให้มวลชนเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไป แต่ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ผม confirm ว่าคนเลือกพรรคนะครับคนประชาชนเลือกพรรคไม่ได้เลือกที่ตัวบุคคล ดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคสร้างความเชื่อมั่นนะครับทำให้ความเชื่อมั่นนั้นกลับมาหรือ อย่างผลงานที่เพื่อนสสเพื่อนสมาชิกที่ได้ทำงานไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลายๆอย่างนะฮะที่ท่านก็เห็นแล้วว่าและท่านก็ไม่เคยได้เห็นในรัฐบาลหรือพรรคการเมืองไหนที่เราทำผมก็เชื่อว่านั่นคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ voter ของเรา
คือไม่คิดว่ามันจะกระทบอะไรมากเพราะคนยังไงก็เลือกที่พรรค
นะครับ ถูกต้องครับ
อืมแต่โอ้โหนี่มันซ้ำสอง
ครับ
มันรอบสองแล้วนะรอบสามจะไว้ใจได้หรือเปล่าสมมุติว่ามีมีคนมาลงในเขตนี้ในนามของสีส้มเหมือนเดิม
ก็ ก็รอบแรกนะครับปีหกสองกับรอบที่สองในเขตสสพิจิตรคะแนนก็เพิ่มขึ้น
อ๋อยิ่งยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมอีก ให้ให้ให้ความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม
คือคะแนนความนิยมนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่างมีนัยยะละกันนะฮะอย่างมีนัยยะ
อ่ะแล้วทำไมคิดว่าสสกฤษถึงถึงตัดสินใจแบบนี้ทั้งๆที่มันมีบทเรียนว่างูเห่าไม่สามารถจะกลับมาสอบผ่านเป็นสสได้อีก
คืออย่างที่เรียนไปตั้งแต่ตอนเปิดรายการนะครับว่า ด้วยการตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกก็คือพี่กฤษในฐานะที่เป็นเป็นสสในจังหวัดชลบุรีด้วยกันนะครับ ผมไม่อาจทราบได้เลยว่าสาเหตุใดที่พี่พี่กฤษนะครับผมใช้คำว่าพี่กฤษแล้วกันตัดสินใจแบบนั้นเพราะว่าไม่ได้รับการส่งสัญญาณใดๆเลยนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดสมัยประชุมดังนั้นเนี่ยสสจะทำพื้นที่กันบ้างก็ไปงานกรรมาธิการที่ต่างประเทศดังนั้นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับผมไม่ได้รับเลยใน ในขณะที่ผมรู้ข่าวผมโทรไปถามนะครับการโทรหากันระหว่างผมกับพี่กิตมีเป็นเรื่องปกตินะครับเราโทรคุยกันตลอด ยกเว้นเหตุการณ์นี้เลยผมก็จะโทรไปถามว่าเทศบาลเป็นอย่างไรบ้างมีโอกาสไหม ผมก็จะเข้าไปในไลน์แล้วก็ไปหาชื่อในกลุ่มนะครับ อ้าวทำไมออกจากไลน์กลุ่มหมดเลยผมก็นึกว่าโทรศัพท์เขาเปลี่ยนผมก็เลยโทร
อ๋อ เลยเพิ่งมารู้
เพิ่งมารู้ผมก็เลยบ่นน้อยใจว่าพี่ทำไมไม่บอกอะไรกันบ้างเลย
แล้วแล้วสรุปได้คุยส่วนตัวบ้างหรือยัง
ก็ตอนหลังก็มีการคุยส่วนตัวครับ แล้ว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 เขาก็พูดกับผมว่าพี่ตัดสินใจแล้ว
แกบอกเหตุผลไหม
ผมก็บอกว่าเคารพในการตัดสินใจของพี่ครับ
แกบอกว่าน้องไปอยู่ด้วยกันไหมไหม
คือเขาไม่พูดหรอกครับ <laughs> เขาเห็นข่าวผมแล้ว <laughs> แล้วเขาก็เห็นว่าชัดเจน
รู้อยู่ว่าคุณยอดชัยไปพูดอะไรบนบนเวทีตรงนั้น
อ่าเขาเขาเห็นข่าวผมชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่าข่าวของผมออกมาก่อนนะครับข่าวของผมออกมาก่อนแล้วก็ข่าวของพี่กิตออกมาเนี่ยเป็นข่าวที่สนับสนุนชุดความคิดผมที่ผมได้พูดในเวทีปราศัย